สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยเพราะว่ามัวแต่ทำงานนะครับผมปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดพอดีวันนี้อยู่บ้านก็เลยมาหาอะไรเล่นนะครับผม พอดีแบตผมมันมีเหลืออยู่นะครับเป็น100 แอมป์ NMC นะครับ24 โวลต์ตัวนี้ผมจะไม่ใส่ Active Balance ไม่ใส่ BMS นะครับผมจะใส่ทดลองใช้อย่างนี้แหละมาดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับบางคนกลัวครับไม่ใส่ BMS เดี๋ยวมาดูผลการใช้งานของผมนะครับอันนี้ต่อแบบบ้านๆเลย อันนี้ที่คือต่อใช้สายเบอร์ 6 นะครับผม สายเบอร์ 6 มาเข้าที่ชาร์จเจอร์นะครับ ตัวนี้เป็น MPPT นะครับขนาดจิ๋วเป็นขนาด 30 แอมป์ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ใส่กันขี้เกียจนะครับขี้เกียจคือจิ้งจก ตัวระเบิดวางพีชีพนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าไปบุ้ม กับแผงมือ2นะครับเป็นแผงโพลี300 วัตต์ ตอนนี้ได้แอมมาอยู่ที่ 5.1 แอมนะครับผมในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆเกือบ 11 โมงเป็นแผงมือ2นะครับ อันนี้แผงผมวางไว้เฉยๆนะครับเดินสายไป ข้างบนนี้ อันนี้ถ่ายดูแบบบ้านๆนะครับ เพราะปีใหม่ผมก็อยู่บ้านก็นี่แหละหางานทำวางไม่ได้ อันนี้ผมใช้ระบบแสงสว่างอย่างเดียวนะครับเป็นหลอด 24 โวลต์ ก็ต่อแบบบ้านๆนะครับสายระยงระเยงนิดนึง เอาไว้อันนี้ไว้นอกบ้านนะครับ อยู่นอกบ้าน เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาปิดนะครับไม่ให้ฝนมันสาด ก็ ทำแบบบ้านๆเลยเอาที่เรามันใช้งานได้นะครับ สายก็ลงมานี่นะครับผม สายผมมันเหลือพอดีเป็นสายเบอร์ 6เบอร์ 6เบอร์ 4ก็ใส่มัวไปครับ อันนี้ก็ใส่ terminal ที่อันนี้สายเข้าไปในบ้านนะครับเป็นหลอดแสงสว่าง แผงเดียวนะครับที่ชาร์จอยู่300 วัตต์อันนี้เป็นตัวโหลดหน้าบ้านไฟเปิดปิดอัตโนมัติ กับแบต NMC 100 แอมป์ 24 โวลต์นะครับมาดูว่ามันจะเต็มไหมวันนี้เพราะว่ามันมีแผงเดียวแผงมือ2ด้วย ก็ได้อยู่5แอมป์กว่าชาร์จไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในบ้านบ้านก็ เป็นกระท่อมนะครับผม ก็บ้านๆเลยอันนี้คือหลอดแสงสว่างหน้าบ้านนะครับ แบบเปิดปิดอัตโนมัติคือ6 โมงเย็นก็จะติดเอง อ่ะเดี๋ยวมาดูหลอด DC กันนะครับผม อ่ะอันนี้ผมใช้หลอดขนาด3 วัตต์นะครับเป็น24 โวลต์ก็สวิตช์อยู่ตรงนี้ อ่ะนี่ครับสวิตช์ปิดเปิด ก็สว่างใช้ได้นะครับ3 วัตต์ผม อันนี้เป็นหลอด12 โวลต์12 โวลต์นี่ขนาด12 วัตต์นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องน้ำผมไม่อยากจะถ่ายห้องน้ำให้ดูเลยแต่ว่ามันอยู่ แบบกระท่อมกระท่อม ระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆผมก็เดินสายเสร็จเมื่อกี้ อันนี้เป็น <laughs> ดูนะครับฝ้าเฟอร์หายไปแล้วมุงใส่แมวมันจะเอาไปกิน นี่ครับหลอด3 วัตต์ก็ สว่างใช้ได้อยู่นะครับผม 3 วัตต์เปิดปิด ก็ใช้ได้ครับ ระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับแผงโพลี300 วัตต์นะครับผม ก็ใช้งานได้ เปิดปิดปิดแป๊บ แล้วเดี๋ยวมาดูผลการใช้งานของแบตเตอรี่ NMC นะครับ ที่บางคนกลัวไม่ใช้ BMS ผมไม่ใช้ทั้ง Active Balance แล้วก็ BMS นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว NMC ความต้านทานมาต่ำนะครับแล้วยิ่งแผงเดียวชาร์จก็ <coughs> กระแสมันไม่แรงครับ มันอยู่ได้สบายอยู่แล้ว เดี๋ยวได้ผลความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูว่าแบตไม่ได้ใส่ BMS ก็แผงเดียวชาร์จไปเรื่อยๆครับ ผมว่าวันนี้ก็เต็มอยู่ มาดูแรงดันแบตหน่อย ตัวนี้ก็ตั้งค่าไม่ยากนะครับ มัวๆเอา <laughs> มันก็ได้อยู่นะ มาดูครับ มือผมยังมอมแมมอยู่เลย แบตอยู่ที่ 25.9 นะครับผม เดี๋ยวก็คงเต็มแล้วครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูไว้เล่นๆก่อนนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับสำหรับโซลาร์เซลล์บ้านๆส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆที่ใช้งานได้ก็เบอร์โทรนะครับ 0956267259 0956267259 นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีนะครับ